ถ่ายรูปกันวันนี้
อยากจะมาถ่ายรูปแนวธีมแบบปิกนิกดูจากชุดพวกเรา
แม่ชีไม่ใช่
บรรยากาศที่เต็มไปด้วย PM 2.5 เป็นไงคะน้องเล็กเป็นไงคะ
ถ้าเขาได้แต่เขาจำเนื้อไม่ได้
ซึ่งภาคเหนือเนี่ยเอาจริงๆเราจะพูดสำเนียงไม่เหมือนกัน
สีเหลือง
ถ้าเป็นคนเมืองอะสีเหลืองเชียงราย
ของอู้แหละของอู้แหละ ชื่อรายการก็ถ่ายรูปกันวันนี้กับรายการ
รายการอะไร รายการอะไรก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราสามคนนะคะ กับรายการ
เฟิร์นเฟสเฟิร์นเฟส
ถ่ายรูป ถ่ายรูปกันวันนี้ เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเราสามคนวันนี้กับรายการ
ถ่ายรูปกันวันนี้
สถานที่คือ
ร้านเฟิร์นเปสโต้ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่เจ้า เราสามคน
พี่จำค่ะ
โซ
วันใหม่ค่ะ
ถ่ายรูปกันวันนี้เราอยู่ที่ร้านเฟิร์นเพสโต้เพราะอยากจะมาถ่ายรูปแนวธีมแบบปิกนิกดูจากชุดพวกเรา
แม่ชีไม่ใช่
feel แบบปิกนิกแต่ว่าเป็นปิกนิกในบรรยากาศที่แบบตากล้องคนสวยลอง pan ดูบรรยากาศโอ้โห
เจอตากล้องอีกที
ตากล้องเจอตากล้องอีกทีนึงเป็นบรรยากาศที่
ก็จะแบบ หมอกควันสลัวสลัวมัวมัว จาก PM 2.5
ใช่
โรแมนติกมาก
แล้ววันนี้เรามีเพลงที่จะมาถ่าย MV กับเพลงที่ชื่อว่า
อากาศดีดีดีแค่ไหนที่ยัง
เดี๋ยวเราให้ดูเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้อากาศภาคเหนือเนาะจริงๆก็หลายโซนเหมือนกันค่อนข้างที่จะขมุกขมัวฝุ่นควัน PM 2.5 นี่คือรุนแรงมากนะคะหลายคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายกันไปนะก็ได้รับผลกระทบกันเยอะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศทั้งถ่าย MV ทั้งการถ่ายรูปกันนะจ๊ะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะไปเลย
ได้ไหม อีกรอบไหม
เป็นไงบ้างคะพี่สาวของเรา
ก็ดี
นี่ค่ะบรรยากาศที่เต็มไปด้วย PM 2.5 มันเอ่ยอะไรเอ่ย โอ้โห ควันเยอะมาก
อากาศดีๆดีแค่ไหนที่ยังไม่ตาย อากาศดีๆยังมีลม เดี๋ยวนะมัน จำเนื้อมาได้อ่ะ
เป็นไงคะน้องเล็กเป็นไงคะ
ถ้าเขาได้แต่เขาจำเนื้อไม่ได้ <laughs> คนบอกเนื้อก็จำเนื้อไม่ได้
เขาจำไม่ได้
คนแต่งจำได้ไหมคะ
จำได้แค่ท่อนฮุกค่ะ <laughs> ท่อนอื่นค่อยว่ากัน ข้าอยู่ที่ไหนกันนี่ ข้าอยู่ที่เมืองแห่งใดกัน ข้าอยู่ที่เมืองที่ปกคลุมไปด้วย เมฆหมอก อัน เหม็นเหม็นว่าเหม็นต้มเหม็นบดเหม็นเหม็นควันเหม็นตักผ้ากอมเหม็นอะยังกอเหม็นห้อง เมา เหม็นไม่สุด อากาศดีๆดีแค่ไหนก็ยังไม่ตาย ชุดสวย แต่รองเท้า ตอนนี้นะคะเข้าสู่กระบวนการอะไรคะ
จัดฉาก <laughs> สร้างภาพ
สร้างภาพซึ่งอุปกรณ์นะคะ เราก็ได้โฮะโฮะกันมา <laughs> โฮะโฮะก็คือเอารวมๆมาต้อมๆนะคะ ใครมีอะไรก็เอามาโฮะกันนะคะ รายการนี้ต้องขึ้นซับปะเนี่ยสองภาษาภาษาไทยกลางและภาษาเหนือ ซึ่งภาคเหนือเนี่ยเอาจริงๆเราจะพูดสำเนียงไม่เหมือนกัน จะมี accent ที่ไม่เหมือนกัน เชียงใหม่ก็จะไปอีกแบบลำปางพะเยาไปอีกแบบลำพูนก็จะมีภาษายองนะคะ ซึ่งอู้จังก่อ
สีเหลือง
ถ้าเป็นคนเมืองอะสีเหลือง เชียงราย
ของอู้แหละของอู้แหละ แต่เอาจริงๆเชียงใหม่ก็มีสำเนียงที่ต่างกันนะ อย่างเช่นเส้นสันปะตองอ่ะเคยถูกสอนมาว่าถ้าพูดข้าวมันไก่ให้พูดว่าข้าวมันกอยข้าวมันกอย
ก็บอกว่ามันจะค่อยๆ ถ้าในเมืองข้าวมันไก่ ถ้าสักหางดงข้าวมันไก่ ถ้าสันป่าตอง
ข้าวมันกอยอ่ะเป็นไงบ้างถ่ายมาเกือบเซตสุดท้ายละ
สนุกมากค่ะ แต่เดี๋ยวรอชมนะคะ แซ่บแน่นอนค่ะ
เป็นอะไรที่แบบรวดเร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าคาดหวังความ perfect
ไม่ซ้อมเลยค่ะ แบบด้นสดสด
สดจริง ๆ ให้มันทันต่อสถานการณ์
จากมุก ใช่
ทันต่อฝุ่นก่อนที่มันจะหายไป
ใช่แล้วค่ะ
เอ๊ะสรุปดีหรือไม่ดี <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะว่า MV เต็มจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวจริงๆวันนี้เรามาถ่ายรูปกันเถอะเรายังไม่ได้รูปเลย <laughs> ยังมีรูปเลยนะไปด้วยนะ ตอนนี้เราจะมา Meme of the Day นะคะ Meme of the Day ก็คือขายสวย
ค่ะ
ขายสวย
สวยเหรอ
ถ่ายสวย
ใช่ขายสวย ดูรูปว่าขายสวยยังไง 1 2 3ติ๊ก เป็นไงบ้างวันนี้ถ่ายรูปกันวันนี้ได้รูปไหมคะ
ได้โย
ได้อยู่
ได้อยู่
มาก
ได้อยู่
ได้อยู่เท่ากับ
ได้ค่ะ
แล้วก็ได้ MV ด้วยปล่อยติดกันไปเลยไหม
ทันไหม
ทันไหมตัดทันไหม <laughs> ถ้าตัดทันปล่อยเลยนะแต่ว่าที่แน่ๆเดี๋ยวรูปได้เห็นแน่นอนนะคะขอบคุณ
ใช่แล้ว
Sis มากนะคะ ทั้งสองสาวทั้งพี่จ๋ำแล้วก็น้องวันใหม่นะคะ ก็วันนี้เนี่ยบรรยากาศอากาศดีไหมคะ
อากาศก็ดีก็ได้
ก็ถือว่าไม่ได้ร้อนมากนะ
ไม่ร้อนมากแล้วก็ feel ถ่ายรูปแบบน่ารักต้องติดตาม MV
จริงๆอ่ะถ้ามันไม่มีหมอก PM 2.5 นี่คือแบบสวยมากที่นี่แนะนำนะคะ ก็ต้องขอบคุณสถานที่เขาด้วยเนาะเขาอุตส่าห์ให้เราแบบว่ามาถ่ายกันนะคะ ชื่อร้าน
เฟิร์นเพรสโซ่
ใช่นะคะติดตามบอกหน้าเนาะว่าจะไปถ่ายรูปที่ไหนกันอีกธีมอะไรกับรายการ
รายการอะไร รายการอะไรก่อน
ชื่อรายการอะไรก็ถ่ายรูปกันวันนี้ทำไมกับรายการ
ถ่ายรูปกันวันนี้
ส่วนวันนี้เราสามคนไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อากาศดีดีดีแค่ไหนที่ยังไม่ตาย อากาศดีดีดีที่ยังมีลมหายใจ อากาศดีดีดีที่ไหน แต่คงไม่ใช่ที่นี่ คิดถึงอากาศดีดี อากาศดีดีดีแค่ไหน